หมดปัญหาทิชชู่ หมดไว หรือวางเกะกะพื้น ขอแนะนำ Botare GB/T 20808 ทิชชู่ดีลักซ์คอมฟอร์ตแบบดึงแขวนได้ นวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย ประหยัดพื้นที่และคุ้มค่าแบบจัดเต็ม 1 ลัง 6 ห่อใหญ่ คุ้มค่าสุดๆ 1 ลัง 6 ห่อ จัดเต็มความจุ 1,280 แผ่นต่อห่อ ใช้ยาวๆ ได้ทั้งครอบครัว ไม่ต้องซื้อบ่อย หนา 4 ชั้น สัมผัสนุ่ม กระดาษทิชชู่ บริสุทธิ์ หนาถึง 4 ชั้น ซึมซับได้ดีเยี่ยม และอ่อนโยนต่อผิวหน้า ปราศจากฝุ่นและสารระคายเคือง ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูง มั่นใจได้ว่าสะอาด ปลอดภัย ไม่ทิ้งขุยแม้เปียกน้ำ ฆ่าเชื้อชัวร์ 100% ดีไซน์แบบแขวนได้ ออกแบบมาให้ดึงง่ายจากด้านล่าง ประหยัดพื้นที่ในห้องครัว ห้องน้ำ หรือห้องนั่งเล่น เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตอย่างพิถีพิถัน เพื่อคุณภาพที่ดีที่สุด และใส่ใจสิ่งแวดล้อม คุณภาพมาตรฐาน GB/T 20808 มั่นใจในมาตรฐานการผลิตระดับพรีเมียม อายุการเก็บรักษานาน เก็บไว้ใช้งานได้นานถึง 3 ปี เปลี่ยนการใช้ทิชชู่ให้สะดวกและคุ้มค่ากว่าเดิม สั่งซื้อทิชชู่แขวน Botare วันนี้ สินค้าพร้อมส่งตรงถึงบ้าน รับประกันคุณภาพ ความคุ้มค่าที่ทุกบ้านต้องมี
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ